เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Stronghold Warlords เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสงครามกันต่อนะครับ ในแคมเปญด่านที่สามของนายจันหนวดเขี้ยว อาณาจักรพงไพรเดินทัพสู่แดนใต้ฮะ นายจันหนวดเขี้ยวได้รวมชนเผ่าในดินแดนของเขาให้เป็นหนึ่งเพื่อต่อกรกับศัตรูคนเดียวกัน ในตอนนี้เขาได้นำกองทัพเข้าโจมตี และเดินกองทัพเข้าไปในอาณาเขตของหุ่งและเตรียมพร้อมสู้รบในขณะเดียวกันกษัตริย์หุ่งก็เริ่มที่จะหมดความอดทนต่อเหล่าแม่ทัพของเขาที่ไม่สามารถกำลาบพวกชนเผ่าทางเหนือลงได้ เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่ายและได้สั่งการให้โจมตีอย่างหนักหน่วงเพื่อบดขยี้การลุกฮือในครั้งนี้อ่ะนั่นคือรายละเอียดนะครับคำสั่งมีอยู่ว่าสร้างป้องกันขยับขยายและป้องกันขุนของท่านไว้ให้ได้นะฮะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจเลยก็แล้วกันนะครับ let's go เอาละมาแล้วครับ จุดนี้คงจะเป็นเมืองของข้าศึกงั้นสินะ พี่แกดูเพียบพร้อมจังเลยอะแตกต่างจากเราครับบริเวณจุดนี้ด้านหน้าเมืองมีทรัพยากรตกหล่นอยู่ด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวต้องไปเก็บละ
We now have access to vegetable fields, Excellency.
เอาละภารกิจแรกสร้างฟาร์มผักสามแห่งด้วย กันจัดไปตาม
If we place some vegetable fields, we can raise vegetable rations
คำขอเลย จุดนี้ข้างๆยุ้งฉางหนึ่ง สองและสาม
and get a big popularity boost.
ต่อมาสร้างเมืองหินนะ เมืองหินหนึ่งที่
Not that I would think to complain about my diet of rice for breakfast, rice for lunch, and rice for dinner.
ด้านบนเลยครับ นี่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็สร้าง ควาย เพื่อควายเนี่ยมาส่งหินแต่เราขาดไม้ในการก่อสร้างควายงั้นไปเก็บทรัพยากร
A message from Thuk Khan.
ก่อนละกัน ควายใช้ไม้สิบห้า
The revolution will not fall to our feet like the fruit from a tree.
นะครับ เอาละ มาแล้วได้ไม้ห้าสิบมามาสร้างควายต่อจุดนี้
Only with ample supplies and arms do we stand a chance.
เลย เรียบร้อยครับ quest ต่อ ไปคือ
Highness, we will be better protected from attacks if we fortify the town with stone walls.
นี่เขาให้เรา เนี่ยสร้าง กำแพงเพื่ออุด ช่องโหว่ ในระหว่างนี้เดี๋ยวรอทรัพยากรมาก่อนละ
You can gather stone by placing a stone quarry on the nearby stone deposit.
กันนะ ระหว่างรอครับ รวมกองทัพเราจะไปบุกข้าศึกแล้ว
And don't forget to place a buffalo tether nearby to transport it.
ให้ขุนศึกเนี่ยนำทัพไป เลย ขุนศึกเดินช้าครับ
With a constant supply of stone, we can begin building walls.
ระหว่างรอขุนศึก นั้น สร้างไม้เพิ่มดีกว่า เอ่อที่ตัดไม้เรา มีน้อยมากไงต้องสร้าง
If you draw a wall all the way across the edge of our estate,
เพิ่มหนึ่งและสอง ไม้ยี่สิบ ห้าเอาไปสร้างไร่นาเพิ่มครับ
this will offer protection from attacks.
อาหารเราเนี่ยเอาจริงนะยังน้อยเกินไปครับ ประชากรเราเยอะมากๆเลย ขุนศึกถึงที่แล้วเดินทัพต่อไปเฮ้ยจะว่าไปเนี่ยเพื่อเป็นการประหยัดกองทัพนะครับไม่เสี่ยงตายเกินไปเราเอาขุนศึกไปหวดคนเดียวพอแล้วเออลองหน่อยลองวิชาคงกระพันด้วยว่าจะอึดถึกแค่ไหนฮะไม้เราขึ้นอีกแล้วตอนนี้เนี่ยเอาไม้ไปลงกับเรื่องของอาหารก่อนละกันมันสำคัญกับเราจริงๆครับผมจะมองข้ามไม่ได้เลย
有何吩咐？The Lord is being attacked! We are under attack!
เอานะขุนศึกเราถูกโจมตีแล้วเกมแจ้งเตือนมาบอกเลยว่าข้ามีมหาอุดเว้ยคงกระพันยิ่งนักไปหอกคมดาบเนี่ยมันไม่ระคายผิวหนังข้าหรอก เฮ้ยเอาจริงนะจาก demo ผมจำได้ว่าถ้าเราฆ่าขุนศึกของหมู่บ้านนี้ได้เนี่ยหรือว่าหมู่บ้านไหนก็ตามนะครับมันจะได้ทหารมาด้วยนะ เพราะว่าขุนศึกจุดนี้ยอมจำนนแล้วนะครับ ต้องลองดูว่าตัวเกมเต็มเนี่ยยังเป็นอยู่หรือเปล่า ฟันมัน ฉับแรกเอาเข้าแล้วเรียบร้อยครับแตกเลย แห้ง อย่าฟันนะอย่าฟันนะ มันจะง้างดาบฟันเขาครับเรียบร้อยเป็นไง
I am yours to command.
ได้พลธนูเนี่ยมาด้วยสามนายด้วยกันนะครับ ขยับกองทัพ
还有指令吗？
ขึ้นไปปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้แต้มการทูตเรามีแค่สิบสี่ครับเดี๋ยวรอขึ้นยี่สิบค่อยขอสวยจากเขาแล้วกันนะ
这场战争永无止境。
<laughs> ออกราชโองการให้ส่งเครื่องบรรณาการมาหน่อยประชากรที่หมู่บ้านนี้เหลือแค่สามคนเองอ่ะต้องเก็บไม้ไว้สร้างบ้านชั้นดีครับยิ่งเรามีบ้านเยอะคนเยอะเนี่ยโอกาสเก็บภาษีก็เยอะขึ้นเหมือนกันนะครับจะได้รวยกันไวๆหน่อยนะ โอเค ระหว่างนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วครับนอกจากการรอทรัพยากรขึ้นไม่ว่าจะเป็นไม้อาหารแล้วก็เงินนะครับเพื่อเอาทุกอย่างเนี่ยไปสร้างแล้วก็ดำเนิน quest ต่อไป หินเนี่ยเห็นป่ะเพิ่งจะมาส่งเองนะ โอเครอก่อนแล้วกันนะครับจังหวะนี้ แต้มการทูตเราเนี่ยถึงยี่สิบแล้วนะครับเราจะขอเลยจัดส่ง ไม้มาหน่อยสิต้องการเอาไม้มาสร้างอาณาจักรมากๆไม้เราจะขึ้นสองร้อยนะสองร้อยปุ๊บเนี่ยผมสร้างบ้านชั้นดีแน่นอนครับคุณผู้ชม
Your troops have been sent.
คือต้องการเอาประชากร เนี่ยออกมามากๆเอาเลยครับเป็นไง
A message from Thuk Fan.
บ้านชั้นเลิศ
Be wary of the Hung settlement nearby.
ผมมันแตกต่างจากบ้านชั้นดีไหม ครับ
It is only a matter of time before they attempt to oust us from these lands.
ดูทรงมันนี่ คนละเรื่องกันเลยนะ เอาละ ไม้เราขึ้นมาสักพักเลยครับเราก็จะเอาไม้เนี่ยมาสร้างอาหารต่ออาหารหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาจริงนะในอนาคตเนี่ยไม่พอแน่นอนครับยัดเพิ่มไป และก็ตอนนี้เนี่ยเรามาสร้างเรื่องของค่ายทหารกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าเรามีหินเยอะแล้ว มาเลยครับเอาตรงบริเวณจุดข้างๆเก็บคลังของเราก็แล้วกันนะ สองที่ แล้วก็เงินเราเนี่ยอู้จะสามร้อยนะครับธนูหนึ่งจุดต้องมา ธนูและขวานของเรา ธนูมาหนึ่งแล้วครับจุดนี้ขวานอีกที่หนึ่งนะข้างๆกันเลยแหม ไม้เราขาดครับไม่สามารถสร้างพวกโรงผลิตต่อไปได้ก็ต้องรอก่อนนะเงินหนึ่งร้อยก็ได้อยู่เหมือนกันครับ คือมันต้องเป็นแพ็กเกจกันเนอะมีค่ายทหารมีคลังอาวุธก็ต้องมีโรงผลิตอาวุธนะครับตามคอนเซปต์ไป ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะไม่สมบูรณ์เอาซะก่อนนะ โอเค ระหว่างนี้ครับขยับกองทัพไปก่อกวนข้าศึกดีกว่า
我们要回家了吗？
โดยเฉพาะนี่เลย เราจะเอาธนูเราเนี่ยไปยิงคนที่ไล่นาของเขา แต่ธนูเราน้อยเกินไปนี่หว่ามีแค่สองคนเองนะ
开始前进。A Hung invasion is incoming, Highness.
มัน ก็ไม่ได้สิ
Gird your lions.
เฮ้ยเขาบอกว่า
I mean loins.
ข้าศึกเนี่ยส่งกำลังเข้ามาแล้วครับหกนายตรง นี้
A message from Thuk Fan.
เฮ้ย
To arms, My brothers,
เอาแล้วว่ะ
we will not be swayed from our path.
มัน คงเห็นว่าเราพร้อมทำศึกแล้วสินะก็เลยส่งแบบนี้มานะฮะงั้นกำแพงครับเราสร้างอุดให้เสร็จเลย เสร็จเรียบร้อยสำหรับกำแพง แค่นี้แหละฮะคือเสร็จแล้วอุดแค่ด้านหน้าไง อาณาจักรเราอยู่ตรงนี้อุดด้านหน้าถูกต้องเลยครับ ข้าศึกมาแล้ว ขุนศึกในท่าน
校尉有何吩咐？
ท่านอยากจะไปล่อไหม ให้ขุนศึกล่อคนเดียวเลยครับ ที่เหลือ
现在怎么办？
รอลุมล้อมนะ พวกเรา
我不想死。
จู่โจม ตามขุนศึกไปก่อน
Are expensive, it seems.
ให้มันเลือกเป้าเดี่ยวครับ
Remember, Highness,
อ่า ฮะ
the more we boost popularity levels,
โอกาสมองคนอื่นของศัตรูน้อยมากลงไปแล้ว
beloved people through taxation.
แล้วก็ตายหมดดีครับ
Use housing,
ก็เหมือน เดิม
rice rations, and vegetable rations to increase your popularity.
น้ำ น้อยย่อมแพ้ไฟ อยู่วันยังค่ำครับตังขึ้นสองร้อยกว่าอีกแล้วมาสร้างโรงผลิตอาวุธเพิ่มก็แล้วกันนะ นี่เลย อัดไปใกล้ๆกันครับจะได้เป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะ ค่ายของคนงานเราครับ ตังหกสิบหก หมดอีกแล้วหมดแล้วหมดอีกไม้หนึ่งร้อยยี่สิบกับบ้านชั้นดีหนึ่งหลังจัดไป มาแล้วครับเอาล่ะคุณผู้ชมก็ระหว่างนี้น่าจะไม่มีอะไรคืบหน้าไปกว่านี้แล้วนอกจากการรอทรัพยากรให้ขึ้นครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมากันใหม่แล้วกันนะฮะวาร์ปโดดเลยดีกว่า ระหว่างรอทรัพยากรขึ้นเนี่ยก็ตามคำใบ้ครับมีชนเผ่ามาบุกเราด้วยนะ คือคำใบ้เป็นยังไงเนี่ยเกมก็เป็นอย่างนั้นเลยครับฉะนั้น
振作精神。
เราจะมองข้ามคำใบ้ไม่ได้
这个简单。
จู่โจม มันมาหลอยเรา จุดที่มันเกิดกันเนี่ยมันจะมีกระต๊อบในป่าอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูขอดูจุดนี้ก่อนนะ ตายหมดแล้วครับ และกระต๊อบของมันเนี่ยก็อยู่ตรงจุดนี้คุณผู้ชม นี่เลย มันจะออกมาตรงจุดนี้เรื่อยๆผมสามารถทำลายได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจครับต้องส่งไปก่อนแล้วกัน
校尉有何吩咐？
ส่งกองทัพขยับเข้าไปเลย ไปตรวจสอบดูความเรียบร้อย ฐานทัพเราเนี่ยตังขึ้นมา สองร้อย สามร้อย แล้วนะเดี๋ยวไปอ่านเรื่องของอาวุธก่อนแล้วกันไอ้พวกนี้สำคัญจริงๆครับ เราจะต้องเอาพวกเขาเนี่ยไว้เยอะๆเลย แบบนี้แหละรวมแล้วก็เป็นหกที่นะครับสำหรับอาวุธเรานะกองทัพถึงแล้วเนี่ยไม่สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างนี้ได้ครับ ก็คือจะออกมาเรื่อยๆว่างั้นเถอะโอเคโอเค
校尉有何吩咐？
เตรียมรอรับมือกันแล้วกันนะ
长官
มันจะเข้าทางหมู่บ้านพญาวัวครับ
有何吩咐？
พญาวัวแต้มถึงแล้วเราขอไม้ห น่อยแล้วกันนะ
Your troops have been sent.
โอเค รอต่อไปครับรอรับการมาของข้าศึกต่อไปแล้วกันเรา นี่ครับระหว่างการรอทรัพยากรครับข้าศึกส่งกองทัพมาหาเราอีกแล้วเราจะรอช้าอยู่ใยล่ะ
我们陷入麻烦了。
ไปจัดการเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเครื่องยิงหินเนี่ยเราสามารถใช้งานต่อได้นะถ้าสามารถขโมยของเขามาได้นะครับแต่ต้องเอาธนูของเราเนี่ยไปยิงก่อน
校尉。有新指令吗？弓箭手
ยิงคนที่มันใช้เนี่ยให้หมดสิ้นไปครับ
行动！弓箭手先行，向着荣耀迈进。
ต้องลองโอ้หมู่บ้านด้านบนช่วยยิงด้วยเหรอ ทำได้เยี่ยมมากทุกคน ธนูอัดมันเลย
是，长官。
กองหน้ามันน่ะ เครื่องยิงหินข้าขอใช้ต่อนะ
我们准备
อุ้ยมันยิง <laughs> มันยิงซะกระเด็นเลยว่ะ
我们要回家了吗？严待军令。
ได้ไหมวะ อ๋อไม่ได้ครับมันใช้การต่อไม่ได้คือต้องยิงเครื่องยิงหินทิ้งอย่างเดียวเลย เนี่ยผมเลือกเป้าหมายใส่คนที่มันกำลังหมุนหมุนสับหินอยู่เนี่ยไม่ได้ฮะ น่าเสียดายชะมัดเลย งั้นลาก่อนกันแล้วกันนะเอง จะเอาไว้ใช้ต่อซะหน่อย อดเลยว่ะ โอเค เอาละ งั้นเราสร้างกองทัพไปจู่โจมข้าศึกกันบ้างก็แล้วกันนะครับ เรารอมานานพอแล้ว กองทัพออกมาเลยพี่เราจะไปรวมตัวกันที่แนวหน้า
何吩咐？
ไอ้ข้าศึกชนเผ่านี่มาหาเราอีกแล้วคุณผู้ชม
领主
อะไรของมันนักหนาวะเนี่ยฮะ จะไปก็ไม่ได้ไปครับเจอพวกมันสกัดดาวรุ่งตลอดเลย แบบนี้ต้องตายไปข้างนึง เฮ้ยรอบนี้มันมาเยอะขึ้นว่ะ เอ็งมาเยอะแท้ล่ะจะขยี้อาณาจักรข้างั้นเหรอ เอ็งต้องผ่านขุนศึกเข้าไปก่อน เป็นไงเจอกับดักเข้าไปครับ โอ้ แห้งดิ ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยผมว่าต้องมีเกาทันบางดอกอะหลงไม่โดนขุนศึกเราบ้างนะ <laughs> ใช่ไหม ยิงเยอะขนาดเนี้ยนะ เอาละครับ ตั้งเราประมาณนี้สร้างธนูเพิ่ม ที่ผมสร้างธนูเยอะก็เพราะว่าธนูเราเนี่ยต้องไปยิงใส่คนบนกำแพงเมืองมันไง ต้องมีเยอะไว้ก่อนนะครับ ทัพเราพร้อมแล้ว quest ของการเก็บรวบรวมเนี่ยบอกเลยว่า ผมน่าจะทำไม่ได้นะฮะเออเราสร้างกองทัพเยอะขนาดนี้ไง เราปิดเกมเลยดีกว่าโดยการส่งกองทัพไปจู่โจมเขา ทหารเร็วๆเว้ยเราจะไปกันแล้ว พลธนูนำหน้าไปก่อนเลยเราจะไปจู่โจมชาวบ้านเขาครับ ที่บังอาจเข้าข้างศัตรู สู้มัน รวมตัวเป็นหนึ่งนะ ยิงใส่ทหารเฝ้ายามก่อนจัดมัน แตกหนึ่ง โอ้โห สถาน โลแตกฮะงานนี้เจอยิงเจาะเยอะขนาดนี้แล้วก็ เอาละเดี๋ยวต่อไปครับเราจะไป ยิงเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเอาแม่ทัพเราเนี่ยไปล่อก่อนให้ธนูบนกำแพงครับมันยิงมาที่เรา คนเดียวแม่ทัพเลือดเยอะไงล่ะ งานนี้เราเอาแม่ทัพออกลงเองเลยเว้ย <laughs> ปกติไม่ควรทำนะครับห้ามทำนะ ข้าศึกมาหาเราอีกแล้วโอ้โถเอ้ย ทหารขวานไปสกัดหน่อยเร็วๆเข้า ไอ้พวกชนเผ่าบ้าคลั่งพวกนี้นี่มันยังไงวะนะฮะ ขุนศึกฝากล่อทีนะ กลับไปทันไหมเนี่ยทหารขวานยิ่งเดินได้ช้าอยู่ด้วยนะฮะ
Chúng ta nên đi đâu?
振作精神，
ข้ามาแล้ว
开始前进。
แกตาย จะตุ๋ยหลังข้าเหรอวะ
他们真可怜。
อ้าวอ้าวไปไหนวะเนี่ย <laughs> จะวิ่งเหมือนผมเฉยเลยพี่แก
We are under attack.
ตายครับตาย หมดเรียบร้อยไปเสริมที่กองหน้าด่วนๆ
上次行军还累呢。
ขุนศึกรอให้แล้วธนูอัดเลย มันจะเปลี่ยนเป้าหมายป่าวะ มันเปลี่ยนเป้าด้วยครับแต่ก็แตกไปหนึ่ง มียิงมาจากหอคอยด้วยว่ะหอคอยนี่เราต่อกรยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคอยกำบังอยู่ไง
弓箭手，
เดี๋ยวยิงพวกแนวหน้าให้เคลียร์ก่อนแล้วกัน เยี่ยมมาก อีกสามนาย อีก สองนายสุดท้าย แนวหน้าจะแหกแล้ว เยี่ยมมากครับพวกเรา เดี๋ยวถอยล่นลงมาก่อนนะ
继续行军。
รอสักครู่ เราดักฆ่าประชาชนที่อยู่ด้านนอกเอาก็แล้วกันครับจังหวะนี้ หมู่บ้านข้างบนพี่แก ผมอยากเก็บพวกเขาไว้ใช้มากเลยว่ะแต่เขาทำกับเราอย่างเงี้ยนะ สิ่งกำบังพังนะเว้ย เรียบร้อยอย่าไปยุ่งเลยพวกเราปล่อยไปก่อน
战争永无止境。
เขายังมีประโยชน์กับเราอยู่นะ
振作精神，
แค่เคลียร์จุดที่มันอันตรายกับเราก็พอละ
我们要回家。
สร้างกองทัพเพิ่มครับธนูเนี่ยต้องแน่นๆทหารขวาน ต้องตามมาเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาทหารเข้ารวมระยะประชิดแล้ว เจอกันหน่อยพวกเอง ทหารของเขามีแค่นี้แต่จุดที่เขาอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะได้เปรียบเรานะครับ รอทัพเสริมมาก่อนละกันจะได้ไปปึ้งปังทีเดียวเลยเอาให้จบๆโอเคฮะ ตื่นเต้นว่ะจะบุกผ่านไหมเนี่ย เราไม่สามารถสร้างเครื่องยิงหินได้นะครับคุณผู้ชมเผื่อใครถามไงเพราะว่าตอนเนี้ยคือเกมมันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามเนื้อเรื่องนะฮะ ก็เลยแบบบางสิ่งบางอย่างมันก็เลยไม่มาปึ้งปังเลย ต้องรอ ท้ายๆเกมก่อนมั้งประมาณเนื้อเรื่องหลังๆอ่ะอาจจะมีทุกอย่างมาครบนะครับ เอาละ ทัพเสริมเรามาแล้ว
长官，箭矢待发，
พลธนู ไปอยู่ด้านตอนเหนือของกำแพงทหารขวาน
我们陷入麻烦了。
ทำลายเลยไปเร็วๆเข้าแม่ทัพตามไปด้วยนะ
有新指令吗？
ธนูลองสุ่มยิงขึ้นไปบนหอคอยสิได้ไหม ภาวนาครับระยะ ได้ด้วย เนี่ยแต่จะไม่ค่อยโดน โศกนาฏกรรมเราฆ่าคนไปแล้วกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ เฮ้ยยิงตายหมดเฉยเลยครับ
Highness, the Hong are attacking again.
ข้าศึก ส่งกองทัพมา เราจะล้อมตีเมืองในขณะที่ข้าศึกมันล้อมหลังเราไม่ได้นะมันไม่ถูกต้อง
振作精神。
ตามกฎของสงคราม
校尉，
ต้องขยี้พวกเขาก่อนครับโอ้โหทัพใหญ่ด้วยแบบนี้เอาแล้วไงล่ะ
出发。
พลธนู
又要打仗吗？
ท่านขุนศึก ท่านต้องนำทัพแล้ววะงานเนี้ย
我们陷入麻烦了，我们马上出发。
สู้ศึกใหญ่
弓箭手先行，
หลบซ้ายหน่อย
振作精神。
หลบซ้าย
领主，
พวกเรา จู่โจม
我们要回家了吗？
เยอะนักเหรอวะพวกเอง
Lord is being attacked.
ต้องตายหมดมันต้องตายให้หมด ฆ่ามัน ทัพใหญ่เนี่ย ยิงเห็นโอ้ย <laughs> ยิงเห็นยิงกระเด็นเลยว่ะ เฮ้ย ยังโหด นั่นเลยครับ
有何指令？
คือกระเด็นนะแต่ไม่ได้ตายนะครับ damage มันไม่ได้แรงอะไรมากนะ
长官，
อ่ะพวกเราต่อไปเลย
振作精神，我们会干掉他们。
เจาะต่อเลยฮะ เจาะกำแพงมันเอาให้พุนไปเลย
我们陷入麻烦了，
เจาะมันเข้าไป
这个简单。
ระหว่างนี้ครับสร้างกองทัพเพิ่มดีกว่าเอาพวกทหารติดหอกบ้างแล้วกันเนอะพวกหน่วยกล้าตายของเราครับ เราจะเจาะกำแพงให้พุนไปเลย <laughs> มันใช้เวลาในการเจาะนานหน่อยนะแต่ภาคแรกครับเจาะไวมากเลยโดยเฉพาะพลหอกอ่ะมีใครเคยเล่นภาคแรกบ้าง คือเอาหอกไปจิ้มจิ้มจิ้มแป๊บเดียวกำแพงก็พุนอย่างไว <laughs> โคตรไม่ make sense เลยอ่ะแต่ภาคหลังก็เริ่มแก้ครับ เยี่ยม กำแพงเห็นไหมเริ่มเริ่มพุนแล้วโดนเจาะขนาดนี้ไม่พุนได้ไง ทหารกิกกี้ ทำลายบ้านสิ ข้าศึกมันมาโจมตีจุดนี้ของเราอีกแล้วเหรอแบบนี้ต้องอัปเกรดขุนศึกหน่อยแล้วฮะ ฝากเฝ้าด้วยนะ แทงขึ้นมาเองตาย มันเมินขุนศึกผมด้วย เอาดิ ข้าศึกมาแล้ว
有何
ข้าศึกมาแล้ว เครื่องยิงหินทำลายมัน ส่งกองทัพออกมาสู้อ่ะพี่แก เรียบร้อยเลยครับพังกระเจิงไปเลย ทำลายเลยประตูหลักมันน่ะ ประตูมังกร จงพังลงมาซะ กองทัพข้าได้ล้อมเอาไว้แล้ว ต้องรีบจบศึกก่อนไม่รู้ว่าทัพต่อไปของข้าศึกเนี่ยมันจะมามากน้อยแค่ไหนไงเมื่อกี้มาเยอะรอบต่อไปอาจเยอะกว่านี้ก็ได้นะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่รีบจบสงครามแล้วก็นะ และพวกเรา จู่โจมสู้มัน พลธนูขึ้นกำแพงข้าศึก
还有指令吗？他们真可怜。
จงตายซะพวกแก โอเคครับคนเราเยอะพอนะ
有何指令？
ก็พอไปได้อยู่
有何吩咐？
อาละวาดให้หนักๆเลยครับงานนี้ ขุนศึกเราโอ้พี่แกไปยืนเท่อยู่ข้างบนไอ้บ้าเอ้ยดูลาดเรางั้นเหรอ <laughs> กองทัพของท่านเนี่ยเขาบุกมาแล้ว <laughs> อารมณ์แบบยืนสั่งการไงตะโกนสั่งอยู่ข้างบน
继续行军。
อ่ะแล้วเราล้อมแล้วครับงานนี้ แล้วก็ ตายดิฮะ หมดแล้ว
我们要回家了吗？
เรายึดปราสาทนี้ไว้ได้แล้วครับ นี่ ยึดไว้แล้ว ธนู
小威，
จัดการ
让敌人血溅金锅。
นายพลมันเลย แม่ทัพมันอะ
擅自行军好很难。
สังหารมันทิ้งซะ แม่ทัพมันจะเท่าไหร่วะ ธงข้าศึกทางตอนใต้ครับประตูใต้เสร็จเอาละเฮ้ยพี่แกหนีว่ะ มันจะหนี เหมือนรู้ว่าผมจะเอานายพลมาฆ่ามันหนีก่อนเลย โดนเดือดปะล่ะศึกดวลไหมล่ะ มาสิ เลี้ยวหน่อยไหมฟาดฟาดมัน ฉับเขาให้ โอ้โหไปไง และแล้วครับ อาณาจักรนี้ก็ถูกเรายึดครองโอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ปลดล็อกด่านต่อไปล้อมกรุงฮานอยครับอ๋อนี่คือเราอยู่เวียดนามครับโอเคเอาแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ไว้กันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบใน Stronghold ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมนี้นะฮะวันนี้เราไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผม